ผมเอารหัสกากมาเล่นนะครับ ที่ผม นี่ครับ รหัสกากครับ กากมาก แต่ก่อนผมอยู่โลกสองแล้วนะ ว่าแต่ก่อนรหัสผม559อ่ะแบบ แต่ป่านนี้ผมอยู่โลกสองแล้วมั้งครับทุกคนแต่ดูดิ มาเล่นรหัสกากเอาซะเลยวันนี้ เราจะมาสุ่มผลกันนะครับ คือว่าผมเลเวล50แล้ว นี่ผมไปสุ่มผลครั้งหนึ่งมา ให้ผลวิญญาณนะครับ แต่เพื่อน ให้ผล โคตรเกลือ ให้ผลบาร์กี้กับผลน้ำแข็งมานะครับ แต่ ก็เกลือเหมือนเดิมมา วันนี้ผมยังไม่กินนะ ผมจะไปสุ่มผลเอง เราจะมา ทำสูตรสุ่มผลกัน เอาสูตรของตัวเองเลยแล้วกันนะมา โอ้ยโอ้ยโอ้พี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่มใจเย็นใจเย็น เป็นยังไง มาครับมาครับ จะข้ามไม่ได้นี่ เดี๋ยว ขอดูเพื่อนก่อนว่าเพื่อนสุ่มผลได้ผลเลย คนฝรั่งเนี่ยอังกฤษ ขอ อันนี้ก็ดู คนมา วิ่ง โอ้นี่ครับ สูตรแรกครับ ขั้นตอนที่หนึ่งวิ่งรอบคนสุ่ม3รอบโอเค เดี๋ยว สอง เห็นนะ สามกระโดด3รอบหนึ่ง หนึ่งสองสามยืนบนหัวคนสุ่ม10วิ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครับ อย่างอันที่สอง กองไงดีวะ พิมพ์คำว่า ผัก โอเค รอให้ข้อความหายก่อนนะครับทุกคน โอเคแล้วก็ วิ่งรอคนสุ่ม สี่ห้ารอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กระโดด10รอบหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคครับทุกคน แล้วครั้งนี้เราก็ วิ่งรอบคาเฟ่ วิ่งรอบคาเฟ่หนึ่งรอบ จากตรงนี้นะ จากตรงนี้เลย ไปทุกคน ไม่รู้ครับ วันนี้ผมอาจจะเกลือหรือไม่เกลือ มาดูกัน หนึ่งรอบโอเคครับทุกคน มา ไปพิมพ์คำว่าขอผล ขอผล ไม่รู้ว่าจะได้ไหม แต่ที่อยากได้ มาครับทุกคน ดังแรกก็สุ่มเลย ไม่รู้ว่าเราจะได้ไหม มา สาธุ สาธุ ขอผลดีๆ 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 กดค้างก่อน อ้าว เราขอ มีเวลาอยู่นี่หว่า เพราะว่าผมไปสุ่มมา ผมขอไปฟาร์มตังก่อนนะครับทุกคน